มาแล้ว มาแล้วพี่น้องจ้า พี่น้องจ๋า ยายดอก คนมักอ้าง คนมักอ้าง อ้างอีกแล้ว เราตั้งมักอ้าง มักอ้างอีหลี เบิ่งพี่น้อง พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า มีไก่ มีแคบหมู อาจักแม่นยำแตงหยัง พี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้อง นั่น เว้าดูเนาะ สังเกตเด้อ ตำบักหุ่ง ตำบักแตง ยายดอกบ่ค่อยมีบักเหล่นเด้อ บ่มีบักเขือเทศ สีดา สีแดง เพราะบ่อยากอายค่ะ มันแพง บ่กินก็ได้ เดี๋ยวก่อนเดือนหน้าเด้อค่ะ สิใส่อุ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  เต็มๆ ปังๆ เลย เพราะว่าหยัง มันเกิดหลาย ตอนนี้ซื้อแพง ว่าบ่อยากอายละ เจ็ดแปดหน่วยก็ 50 บาท บ่ซื้อ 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 บ่ซื้อก็กินได้ค่ะ อันนี้ได้ใบตั้งโอน้อยมาอ้างอีก ใบตั้งโอน้อยจ้า อันนี้หมูเนี่ย บ่เป็นหยัง ยายดอกสิกินนี่ สะระแหน่เขาบ่เข้ากันดอก แต่ว่ามันต้องกินรองท้อง อันแล้วก็นี่ผักชีลาว ดอกไม้ก็กินบ่ได้ดอกค่ะ กินอยู่ หาทางบาทนี่นะ ยามเมา มันก็แซ่บอยู่ล่ะค่ะ มันๆ ก็กินไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ต้องกินให้เบิ่งบ่เนี่ย ผ่านนะ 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 ข้าวเหนียวอุ่นอยู่ ข้าวเหนียวอุ่นอยู่ ส่ำนี้เนาะ บ่หลายไงห่าง เดี๋ยว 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 โอ้ย ว่าบ่อ้างก็บ่แม่นยายดอกเลย นั่น บ่อ้างก็บ่แม่นยายดอก พะนะ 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 เอ้ย ชิมมันกันนะ โอ้ย ยายดอกแล้วต้องเฮ็ดหยังแซ่บแล้วพี่น้อง I love you เนาะ I love you, see you again. Next คลิป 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 คาบ คาบ <laughs> มาเด้อ ยายดอกสิไปจวดให้เบิดล่ะ มาหน่อยมาหลายบ่เป็นหยังเด้อ ผู้ผ่านแล้วก็อดเอา ยายดอกไปแน่ บ่ไปแน่ บ่ไป ไปอีหลีค่ะ แต่ไปหน่อยๆ ผู้บ่ทันได้ผ่าน ยายดอกก็สิไป จวดดันกันไป บัดนี้หากินไผกินมันเด้เนี่ย ถ้าผ่านแล้ว อย่ามาแยกกับเฮา I love you, I love you ส่ำนี้เนาะ กินดอกไม้ให้เบิ่งก่อนนะ บ่เอาละ เอาละ I love you <laughs> คนขี้โม้พะนะ